พ่อจอยค่ะ
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่
อ่าสวัสดี
กราบสวัสดี
ะพ่อจอย
ครับ
ค่ะพ่อจอยค่ะ
ค่ะ
ค่ะกะได้ยินว่าพ่อจอยนี่ฝันเนาะค่ะกะทางทีมงานนี่ลงมาติดตามเรื่องเล่าวติดตามแนวทางเนาะค่ะกะพ่อจอยนี่สิฝันจังไดเนาะค่ะกะ ขอให้พ่อจอยนี่เล่าความฝันให้ท่านผู้ชมทางบ้านรับฟังหน่อยค่ะ
อืมฝันว่าเพิ่นมาหาละผู้เพิ่นเสียชีวิตล่วงลับไปแล้วเนาะเพิ่นว่าก็ว่าเหงาเด้ฝันลูกมันมันไหลก่อน
ค่ะ ค่ะ
อืม
มันมันเออมันไหลก่อน
ฮ้องเสียงไหลบ่คุณพ่อ
เออออกเสียงอ๋ออ๋ออ๋อเลย
โอ้
ก็เลยว่าอั่นเพิ่นวาจั่งที่ที่แรกที่แรกนี่เพิ่นก็มาทำคือเก่าละว่าเขาเก็บบ่ได้ยังเฮานะทำหาไปต่อย
ค่ะ
ค้ำขาบีบขาให้
เก็บ ขาบีบขาให้เก่านั่นล่ะ บาดนี้คุยกันไปกันมาเพิ่นก็เลยว่าเบอร์โทรศัพท์เนี่ยสิใช้เบอร์นี้ประจำบ่คือเก่าบ่จังซี่นะ
ค่ะ
เพิ่นถามคุณ
ค่ะ
เพิ่นถามเฮาวันดอกสิถามเฮา
พ่อ
ค่ะ
วันดอก
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยว่าเออสิใช้เบอร์นี้ประจำละเอางี้ก็สิถามว่าซั่นสิโอนเงินให้
ค่ะ
เพิ่นว่า
เพิ่นว่า
ค่ะ
เพิ่นว่าสิโอนเงินให้เฮา
ค่ะ
นั่นน่ะจังสิโอนถูกจังซี่นะ
ค่ะ
ค่ะ
บัดนี้โทรศัพท์เพิ่นเสียงน้อยน้อยๆแต่ว่างาม
ค่ะ
น้อยๆเนี่ยจับ
โอ
อนุญาตอนุญาตสอนเนาะ
้
ค่ะ
ค่ะ
เอามือสองนิ้วนี่ไปจับโทรศัพท์อีหยังจังน้อยคักน้อยเนี่ยแต่
ค่ะ
จนได้ส่องแนมเบิ่งมันน้อย
ค่ะ
เออมันน้อยแห้งนั่นน่ะ
แรง
ค่ะ
จนได้เอามือหยิบเนาะค่ะเนาะ
แต่มือหยิบจังซี่นะเฮาสิจับคือเฮาสิบ่ได้
ค่ะ มันหลุด
ค่ะ
ค่ะจนได้หยิบ
อืม
หยิบเอาจังซี่นะเพิ่นเดียวให้เฮามือจับ
ค่ะ
ค่ะ
น้อยๆแต่ว่ารูปงามเด้
ค่ะ
แต่ว่าหักงาม
งามโทรศัพท์บาทนี้ สิโอนเงินให้เทื่อละสองร้อยสามร้อยห้าร้อยจังซี่นะ
ค่ะ
อืม
ความหมายของเพิ่นน่ะ
ค่ะ
ค่ะ
สิโอนให้ใช้
สิโอนให้ใช้สิโอนให้เฮาใช้เนี่ย
ค่ะ
นั่นล่ะสิโอนให้เฮาใช้ บางครั้งก็สิโอนสามร้อยบางครั้งก็สิโอนห้าร้อยบางครั้งก็สิโอนสองร้อยจังซี่
ค่ะ
ค่ะ
ความหมายของของของเพิ่นถามเฮามัน
ค่ะ
เพิ่นสิโอนเข้ามาให้เรื่อยๆเพิ่นว่าบ่
แม่นละมันก็มาให้เรื่อยๆ
อืมโอนเทื่อละร้อยสองร้อยความหมายของเพิ่น
เออ ความหมายของเพิ่นนั่นดอกเออ
ค่ะ มี
ค่ะ
มีเท่าไรเพิ่นสิสิโอนให้พ่อจ้อยแม่นบ่ค่ะ
แม่นแม่น
ค่ะ
มันมีแต่อะไรเพิ่นสิโอนให้เฮา
ค่ะ จั่งใดต่อคะคุณพ่อ
ใช่ บัดนี้เพิ่นก็เลยว่าสิใช้เบอร์นี้ประจำบ่ใช้ เบอร์โทรศัพท์นั่นน่ะ
ค่ะ
ของเพิ่นนั่นน่ะ มันสิเป็นศูนย์ ห้าสี่ซะเบอร์เบอร์โทรศัพท์เพิ่นน่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะเพิ่นบอกบ่ค่ะ
เพิ่นบอกอ่ะ
ค่ะสามโตเท่านั้น
ค่ะ
สามโตเท่านั้นเด้
บ่ค่ะ
ค่ะ
เออศูนย์ห้าสี่
ค่ะ
ค่ะ
บ่คือช่างเฮาเนาะ
เออบัดนี้
เบอร์เบอร์เพิ่นน้อย
บัดนี้สาวใส่รอคนเนี่ย
ห่วย
ว่า สาวใส่เพิ่นไหม
ค่ะ
ว้าย
เอามาก็เลยเอิ้นใส่ลูกเคยในฝันดิ
ค่ะ
เออซอยพอนี้ลูกซอยพอนี้ลูกมันก็ว่า
ค่ะ
เพิ่นสาวออกมาไว้ข้างนอกบ่ค่ะสาว
เออ
อ๋
สาวให้เบิ่ง
โอ
เอาไอ้เบิ่งเออ
้ย
อค่ะ
เป็นฝันที่น่ากลัวแรงเนาะคุณ
น่ากลัว
นั่นล่ะบัดนี้
พ่อเนาะ
เฮานี่เด็กเด็กความกลัวความย้านในฝันบ่แล้วเอิ้นใส่
ค่ะ
ค่ะ
ลูกว่าซอยพอนี้ลูกซอยพอนี้ลูกแต่ว่ามันบ่ออกเป็นซอยพอมันแต่ว่าไหลโอ้
อืม โอ
ค่ะ
เขาก็นอนอยู่พี่เขาก็แล่นไปอุ้มเอา
้
คือในฝันนี่คุณพ่อตกใจแรงแม่นบ่
ตกใจแห้งตกใจแห้ง
ค่ะ
พ่อแต่ว่าให้เบอร์โทรศัพท์
ญาติ เออเออ
บอกเบอร์โทรศัพท์แบบว่าสาวใหญ่เลย
สาวใหญ่เลย
แดงออกมาเลยบ่
เออเรียกแดงครึ่งครึ่ง
โอ้ย
ค่ะ
แดงจึ่งครึ่งเลยเนาะค่ะ
เออเรียกแดงครึ่งครึ่ง
สาวออกมาจนเบิดบ่
โอ้คนเลยจะว่าจะมาเฮาญาติจะมาเฮาเดี๋ยวเอิ้นใส่ลูกให้ซอยพอนี่ลูกซอยพอนี่ลูกเหมือนที่ล่ะ
ค่ะมีแต่เลือดแดงจึ่งครึ่งเนาะค่ะ
เออเรียกวันนี้มันแต่ความห้องแห้งมันก็ไหลห้องสุดจีนเนาะ
ค่ะ
เฮาก็ไหลหาว่าไหลเอาต่อไปไหล
อื ม
ตอนเพิ่นสาวนี่เพิ่นได้เว้าหยังบ่คะคุณพ่อ
บ่เว้าดิ
สาวอย่างเดียวเลย
เราอย่างเดียวเลย
เพิ่นก็เฮ็ดหน้าตาปกติ
บ่เฮ็ดหน้าตาตาตาเนี่ยบ่มีหลอกมีหลอนบ่มีหลอกมีหลอนแต่ว่าเฮาความกลัวใส่ใส่อยู่เรียกแดงอยู่
มือจกไส้เจ้าของออกมาเลย
ค่ะ
เออเออตามมาเลย
สาวออกมาเลย โอ้ย
ค่ะ
ฝันน่ากลัวเนาะค่ะ
หน้าตาก็ธรรมดาของเราบ่มีตาเปลี่ยนตาดีบ่มีบ่มีบ่บ่มี
ค่ะ
ค่ะ
แสดงออก
ค่ะ
แต่ว่าเราก็ดึงออกมาธรรมดาแต่ว่าความกลัวเฮานี่ในฝันน่ะเฮาก็ฮ้องว่าซอยพอนี่ลูกซอยพอลูกทำนี่ล่ะ
ก็ ความที่เพิ่นเป็นผีอยู่แล้วมาหาก็มีความย้านอยู่แล้วเนาะค่ะ
แม่
มีความกลัวอยู่แล้ว
แม่นแม่
ผันมาสาวไส้ใส่อีก
แม่น
แฮ่งกลัวไปอีก
ยังกลัวไปอีกนั่นแหละ
ค่ะ
สาวออกมาจนเบิดเลย
ตายมา
เพิ่นเพิ่นก็บ่ได้ว่าสิสาวใส่เด้อก็บ่ได้ว่าแม่นบ่
ค่ะ
บ่บ่ได้บอกเด้
ปิ่นหน้าใส่กันคือปิ่นจั่งใด
เออคือเขาก็ข่อยนั่งกันจังซี่แหละมันก็
หันหน้านั่งคุยกันเนาะค่ะ
นั่งคนจังซี่แหละเออนั่ง
ค่ะ
บัด
มาจับหัวเข่าจับขา
เออแล้วบีบมาค้ำให้คือคือมาเกี่ยวก่อนนั่นล่ะมาทุกอย่างน่ะ
อืม
นั่นล่ะมันก็เลยฝัน
ค่ะ บัดนี้อายุของเพิ่นนี่จักปีคะคุณพ่อ
เพิ่นว่าหกสิบเอ็ดว่า
หกสิบเอ็ดปีนะคะ ค่ะ บัดนี้ความฝันของคุณพ่อนี่มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
บ่มีมีเท่านี้
มีเท่านี้เนาะฝันเท่านี้
มีเท่านี้เบิดแล้ว
ค่ะ ก็ให้ท่านผู้ชมนี่พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางความฝันของพ่อจ่อยค่ะท่านผู้ชม ฝันน่ากลัวคักค่ะท่านผู้ชม ว่ามาสาวใส่ให้เบิ่งค่ะท่านผู้ชม ตัวเลขของพ่อจ่อยเพิ่นก็ว่า เพิ่นก็เอาตามเบอร์โทรเนาะค่ะคุณพ่อ เบอร์โทรที่เพิ่นบอกที่คนตายเพิ่นบอก
แม่นเอาตามเบอร์เพิ่นเพิ่นบอกกันล่ะ
ศูนย์ห้าสี่ค่ะท่านผู้ชม อายุก็หกสิบเอ็ดปีค่ะท่านผู้ชม ก็คลิปนี้ก็ขอขอบคุณพ่อจ่อยหลายๆเด้อค่ะที่มาให้แนวทางความฝันให้แนวทางตัวเลขกับท่านผู้ชมของเราค่ะก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคๆมั่นๆร่ำๆรวยๆกันทุกผู้ทุกคนค่ะ
ครับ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 
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
สวัสดีคร
ค่
ขอบคุณค่
ับสวัสดี
ะขอบ
ะ
ครับ
คุณค่
ะ
สวัสดีครับ
ะ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งตัวเลขของคุณพ่อจอยเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะศูนย์ห้าสี่ ค่ะ หกหนึ่ง ค่ะท่านผู้ชม ประจำงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ซึ่งคุณพ่อจอยนี่เพิ่นก็ไปนอนบ้านดองเพิ่นเนาะค่ะเนาะ มาฝันเห็นผีพ่อดองค่ะ มาหาค่ะ มาถามมาคุยอีกคือเก่าค่ะท่านผู้ชม บาดนี้ก็สาวไส้ออกเลยค่ะ สาวไส้ออกทางนอกเลย จนพ่อจอยเพิ่นไหลเนาะค่ะ ฮ้องไหลลัวไหลลวงเลยค่ะท่านผู้ชม จนลูกได้มาปลุกเอาเนาะค่ะเนาะ นี่ก็เป็นตัวเลขเป็นแนวทางความฝันที่เพิ่นเว้าให้เราฟังเนาะท่านผู้ชมเนาะ ฝันเห็นผีพ่อดองมาสาวไส้ออกให้เบิ่งค่ะ ตัวเลขที่ได้ก็คือ ศูนย์ห้าสี่ แล้วก็หกหนึ่งเนาะท่านผู้ชมเนาะ ประจำงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ก็ขอบคุณท่านผู้ชม ที่กดเข้ามารับชมรับฟังคลิปจนจบเนาะค่ะเนาะ เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะ คันยังบ่กดติดตามก็ขอฝากช่องแหน่เด้อค่ะท่านผู้ชม ฝากช่องกดติดตามเพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขและก็แนวทางดีๆเนาะค่ะเนาะ คันมีเรื่องราวความฝันดีๆเด็ดๆอยู่หม้องใดหรือว่ามีเรื่องราวตัวเลขดีๆอยู่หม้องใด เลขเด็ดๆอยู่หม้องใดเนาะท่านผู้ชมเนาะ แอดกาสิไปติดตามมาฝากท่านผู้ชม เอฟ ซี ทางบ้านคือเก่าค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านมีแต่ความสุขความเจริญเด้อค่ะ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดก็สมความปรารถนาทุกอย่างค่ะถือเลขรวยๆกันรวยๆกันทุกคนเนาะท่านผู้ชมเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ โชคดีกับตัวเลขของคุณพ่อจอยค่ะ ศูนย์ห้าสี่หกหนึ่ง ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ